หาวซะแล้วอ่ะ เอาตอนดีกว่า
โทษทีโทษทีเมื่อเมื่อคืนนอนน้อยไปหน่อย
เออ
นอนคนเดียว สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องป๋าเอลหัวหมุนนะครับผม
แพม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 
เราอยู่กันในเกมมวยไทยนะฮะ fighter อีกแล้วเราเป็น fighter กันอีกแล้ว อะไรครับเนี่ย
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์มึงแม่งโห ไม่ไม่บันเทิงเลยอะ
เออนี่แหละแทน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 มันถึงอ่ะ
นะครับ ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะครับ เพื่อนๆเราไปเล่นเกมกันดีกว่าครับ ก็โอเคเรา มีทุนอยู่เท่านี้ มีทุนอยู่เท่านี้
หนึ่งสองสาม ร้อยยี่สิบสามนะ
ร้อยยี่สิบเก้าร้อยยี่สิบเก้า
เอาร้อยยี่สิบเก้า
เออร้อยยี่สิบเก้า ไอ้หรือว่าร้อยยี่สิบหกอ่ะ
ร้อยยี่สิบสามเออช่างมันเถอะร้อยยี่สิบกว่านะครับเพื่อน
เออ ร้อยยี่สิบกว่านั่นแหละตีกลมๆไปเพื่อนๆเวลาผมเอา
ๆอืม
เงินเข้าไปก็ ไม่ได้ดูหรอก
อืมแบบบางทีมันมีเศษอยู่อะไรเงี้ยก็เพิ่มไปร้อยหนึ่งเฮ้ยเอา
เออ มาเลยว่ะ
scatter เฉย
มาอย่างเร็วเลยอ่ะ
ไม่ได้ดูเลยมัวแต่พูด
เออ บ่นอะไรก็ไม่รู้
พึมพำพึมพำ
แต่เกมนี้มันดีเกมนี้มันของดีอยู่แล้วนะฮะ
ของดีนะครับของดี มวยคาดเชือกนะ อันนี้คาดเชือกปะ
คัดเชือกแหละ มั้ง
อ่ะ โอเค
บึ๊บ มาบึ๊บมา อี วายออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆออกมาเยอะออกมาเยอะ เบาๆไปก่อนนะเบาๆไปก่อน
ขอเบิ่มเบิ่มคือลือหน่อยดิ
โอ้ยเนี่ยมา มาดิ
ขอเบิ่มเบิ่มคือลืออ่ะ
เอ อ
เท่าไหร่เนี่ยเพื่อน
ปิดท้าย scatter ได้สวยงามนะฮะ
ว้าว ร้อยสิบสี่บาทนะ ก็ โอ้ย เกือบสามร้อยแล้ว
เออ ต้องมาอีกรอบ
อืม
เชื่อว่าเป็นอย่างนั้น ฉันเชื่อว่าเป็นอย่างนั้น
ขอ scatter อีกหน่อยดิ
เอออีกสักทีเนาะ
เออมารัวๆขอมารัวๆได้ปะ ขอขอเยอะไปเปล่าวะ
เยอะไป <laughs> ขอเยอะไป
<laughs> ขอเยอะไปเหรอ
เออมาวะ
เอ้า
มาจริงว่ะ
โอ้โห
โอ้โห
แจ๋วดิ
สมพรปากครับเพื่อนๆ
โอ้โหแจ๋วดี
โอ้ย ออกมาก็
แสดงว่าช่วงนี้
วายได้วายมาสามเลย คอมโบวายมาสาม
ช่วงนี้แบบ ต่อยมวยนี่คือเกมเกมกำลังฮิต กำลังแจกเนาะต่อยมวยตอนนี้
ครับผม
เพื่อนๆก็ลอง
ลองดูลองดู
ลองดูก็ได้นะ
เอาที่รับความเสี่ยงได้นะ
โอเค
ย้ำย้ำว่ารับความเสี่ยงไว้ก็เล่นได้
เนี่ยดูดิเพื่อนๆเวลามันแบบมันแตกทีอะมันก็จะแบบฟิกฟิกช่องให้
เออ
มันก็ทำให้เรามีโอกาสได้เยอะมากขึ้น
มาดิครับ เก็บน้อยๆนะเก็บนะจ๊ะ
อืม นะจ๊ะนะจ๊ะเพื่อนๆ
นะจ๊ะนะจ๊ะพ่อมึง
เออ
<laughs> โอ้ย
โอ้ยตอนนี้
เสพโซเชียลเยอะนะเว้ย
สี่ร้อยกว่าบาทแล้วนะ เอามาแค่ร้อยกว่าบาทเอง โอ้ยต่อไป
ไปกันต่อ ใครที่เข้ามาดูก็ฝากช่องป๋าเอลไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะครับ ใครยังไม่กดครับ subscribe ก็กดกันให้ด้วยนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
อืม
เป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะ
เออ
ในการทำคลิปต่อๆไปนะ
ใช่แล้ว
เราจะได้ให้เพื่อนๆมารับชมอย่างบันเทิงนะ จะบันเทิงปะวะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าเขารำคาญหรือยังนะ
ก็
อันนี้ไม่รู้จริง
ก็เนี่ยแหละ ก็พยายามทำให้มันสนุกที่สุดเนาะคลิปคลิปของพวกเรา
ๆเออ
แล้วก็ฝากเป็นเรื่องของพวกเทคนิคดีๆนะ เราก็มีเทคนิคดีๆด้วยนะคลิปเรา
เออ
ช่องเราเนี่ย
เพื่อนๆคิดว่าพวกยังไงอยากให้เราปรับตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะ เออ
อยากให้เล่นเกมอะไรก็
เออ ใช่ อยากให้เล่นเกมอะไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดู
เล่น อืม เราก็จะมีกิจกรรมดีๆนะ ทางช่องเรามีกิจกรรมตลอดนะ
ใช่แล้ว
ให้เพื่อนๆได้ร่วมเล่นกันสนุกๆนะครับ
ครับผม
ก็เรามาต่อดีกว่า หาวซะแล้วอ่ะ เอามาต่อดีกว่า
โทษที โทษที เมื่อ เมื่อคืนนอนน้อยไปหน่อย
เออ
นอนคนเดียว
<laughs> นอนน้อยนอนคนเดียว
เออ นอนน้อยนอนคนเดียว
สงสัยไม่ได้นอนสักสองสามคนใช่ไหม ชอบเลยดิ มึงอะนอน
อันนั้นนอนเยอะไง
มึงมึงชอบป่ะนอนแบบสามคน ไม่ตอบ ไม่ตอบปล่อยให้เป็นคำถาม
ดูเกมดี ดูเกมดีกว่าครับเพื่อนๆ นะฮะ เกมกำลังสนุกเลย
<laughs> โอเคครับดูดูเกมกันดีกว่า สรุปนอนคนเดียวเปล่า
เออ นอนคนเดียวไง ก็นอนน้อยไง
อ๋อโอเคครับ
เออ โอ้วายออกมา เยอะขนาดนี้ก็
โอ้โห้
โอ ย
เท่าไหร่เนี่ยร้อยสามสิบห้า
เพราะว่าเรา เราเลือกเบ็ดไว้น้อยไง มันก็จะประมาณนี้นะครับ
อืม
นะจ๊ะ
นะจ๊ะพ่อมึง เอ้า
โอ้ย
โอ้โห บอกแล้วว่าเกมนี้มันแบบ
มารัวๆว่ะ
ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เกมนี้มัน
ครับ
มันมันแจกช่วงนี้นะ เพื่อนๆก็ลองนะ
อ่า เอาเหมือนมึงอ่ะ
ลองนะ
เอ้ยโห มาดิ แทงเข่าไปที
ขอศอกศอกกลับทีนึง
เออสอกกลับเหรอ
อืม
ยับซ้ายหน่อยยับซ้าย
อื้อหือเก็บซ้ายว่ะ
นี่เล่นเกมหรือเชียร์มวยเนี่ย
เก็บซ้ายทีนึงว่ะ
เจาะยางไปที
โอ้โห
เจาะยางไปท
ยางแตกยางแตก
ี
โอ้โห ตัดขาเตะตัดขา ก็อะไรเนี่ย
เยอะอยู่ตอนนี้จากทุนจากเท่าไหร่ร้อยกว่าบาท
อืมทุนจากร้อยยี่สิบกว่าบาท
ตอนนี้เรา โอเคเราเบรกไว้เท่านี้
อืมพอแล้ว
เอาเท่านี้เหรอ
อืมเอาแค่นั้นแหละ
เนาะ
อืมไม่ต้องเอาเพิ่มแล้ว
นะครับ
ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับคลิปเรา กับช่องเราช่องป๋าเอลหัวหมุนนะก็
เออ
จะมีกิจกรรมดีๆเยอะแยะมากมายมาให้เพื่อนๆร่วมเล่นนะคอยติดตามกันไว้นะครับ
เออ
สำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า
เออ
บ๊ายบาย
เอ
เออเหี้ยแหละ
อ